ဢဝ်ႁူဝ်ၽၵ်းပိုၵ်ႉၶွင်မႃးၶူဝ်ႈ อ่ามือเหลียวสีของมาแห้งค่ะนะ อ่าเขาออกมาโคไปที่เนี่ยแล้วเนาะ อ่าโคกับโคมาค่ะนะโหพักปึก เลี้ยงค่ะนะนั่นก็เครอทหนึ่งค่ะเนาะ อ่าเอามาโค แล้วก็เอาใส่ลงกับเนื้อน้ำกำอ่าแต่ที่ปอกค่ะนะ อ่านั่นค่ะเอาตีปอกมาขุดขุดขุดค่ะนะอ่า ไล่ซับก็ซับใส่เนื้อผ้าให้ในคณะเคียงเคิงโหลเจอกันนะค่ะเนาะ อ่าขึ้นกับโหลไว้ในคณะอายก็เอามาเจอใน อ่าเครื่องอิดน้ำแข็งค่ะนะอ่ามันเอามาอิดเครอทเนาะอ่าเครื่องมือที่เพิ่นเฮ็ดมาเจอเมียวหรือเมียวนั้นมันเจอถูกเมียวเหียนค่ะนะ นั่นอีหยังก็ฮู้ค่ะนะในมีสีของสีหยังค่ะเนาะ อ่าเหมือนมันก็จ่องเจอมันเต็มฮู้ค่ะเนาะ อันนะคะเอามา จีใส่น้ำแข็งแทง อ่าเป็นน้ำแข็งบ้าค่ะนะ อ่ายก็เอาเปียงค่ะนั่น เอามาปืนในโขงค่ะนะเฮ็ดให้มันโกมันเกิงเสียงขนมมันดีหางฮู้ค่ะนะ อ่าเอาแคบโถเนามาจากเออแคบอย่างเดิมฮู้ค่ะนะอ่าใครเหมือนทนเนาไว้เนาะอ่ายก็เอาเปียง อ่าเปียงมากวางทางค่ะนะอ่ากวางกับกวางมา เออไปหนึ่งกวางแล้วมั้งตอกแท็กนะนั่นลายตอกไข่ก็อ่าจ่อเป็นหูก็ดึก กากเป็นหูค่ะนะอ่าไข่ลูกเหลียวมีมอนสองอันเออตอนหันค่ะนะอ่ายก็อ่านั่นเป็น เนื้อบดไข่เนื้อหมูหมูสับไข่เนาะ ในสับขนาดจะเครื่องอีกแล้วนะยาก็มันลูกสลอกไข่ อ่ายก็เอามาใส่ในแคบถั่วเน่ามันนั่นค่ะนะอ่าแคบถั่วเน่าอย่างหุ่นเนาะเปียงเฮ็ดเป็นแคบค่ะนะ อ่าเฮ็ดเป็นเป็นจอกเป็นจอกไว้จังนะคะนะมันเฮ็ดเนาะเออนะคะเฮ็ดเป็นห่อไว้จังนะคะนะ อ่ามันดีฮะหมูขนาดอ่าห่อก็ห่อรวมค่ะนะห่อไว้เป็นเป็นยุมเป็นยุมไม่ให้นั้นนะเนาะ อืมยกออกมาวางเป็นล็อกเป็นล็อกค่ะนะมันดีฮะหมูเนาะ อืมเอามาวางใส่เป็นจันเหมือนจังแกงซอยค่ะนะ อืมแล้วก็เอา เอาเครอทเอาโคพักปึกของมาเลยมา มาใส่ทางเหนือแทงค่ะนะอ่าใน ในอันใดอันนั้นขนมแล้วก็มัน หนึ่งคือนั่น อ่ามันเอามาหนึ่งใส่ในก็ก่อนั่นนะนะ อ่าแล้วก็มาโคผักหมี่ค่ะนะ อ่าผักหมี่คีนั่นเนาะผักหมี่ขาวนั่นค่ะนะ แล้วก็ใส่จิริยาแฮมหุ่นเนาะ อืมแล้วก็เติมน้ำ มันเฮ็ดเตเฮ็ดขี้ข้าวซอยมันก็หล่อๆเนาะอ่าแล้วก็มัดตวม เอามาเกี่ยงอันนั้นค่ะนะ มัวดิอย่าง พาฮู้ก็ใจเขาเมียนยินคณะฮู้คำฮู้จักว่าเป็นอย่างในคณะตั้งในเป็นสี ของสีเหลืองจังนะคะเนาะ อ่ายก็ใส่กิริยาคณะหมักพริกเนาะ อืมเปิ้นห้องเมนูอย่างเต็มหัวค่ะเนาะอ่าผาฮู้คอมเมนต์ไว้เลยค่ะนะหัวยามกินค่ะเนาะอ่าลายเฮ็ดคนนอกเมืองในคณะเมนูของคนนอกเมืองค่ะนะอ่าถามว่าเมืองไทยเฮ็ดไรฮะก็เฮ็ดน่าจะเฮ็ดจ้อมไรอยู่ค่ะนะเบิดด้วยจอมไรเด้เนาะคุยน่ะลายมันไข่นำไม่ดีนะนะอ่ายก็เอามาลาดใส่ในนั้นค่ะนะที่เขานึงมากค่ะนะอ่าเหมือนสั่งใครในตลาดค่ะขอหานอยู่ค่ะนะอืมเปิ้นห้องอย่างไรค่ะก็ยามกินค่ะเนาะอ่าแต่ก็เขาก็เลยเกี่ยวกินเนี่ยก็จ้ำเฮ็ดกินด้วยค่ะนะหาสั่งไว้เกี่ยวคิดจังไหนอย่าอย่าลืมกดติดตามและกดไลค์กดแชร์กดปันแห้งอ่าไว้จ้อมค่ะนะพอที่มีคลิปจังไหนอ่ามาลงปั่นกูวันในค่ะเนาะก็ยินดีกูก็ค่ะติดติดตามและปั่นแห้งค่ะนะไม่สำคัญ